เจริญสุขสวัสดีนะ นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ได้เวลาอาตมาพระนาธานก็มาเทศมาคุยให้ญาติโยมฟังในกาลเวลาที่สมควรแห่งนี้นะ อากาศแสงแดดฟรีไม่ต้องซื้อ นี่ก็คือการสมนาคุณของธรรมชาติที่มีมาตั้งแต่นมนานกาเลนะ อากาศแสงแดด ที่ธรรมชาติพลังงานฟรีให้มา ส่วนไฟฟ้าน้ำประปา เหล่านี้นะ คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแล้วก็อุปโลกให้เป็นการซื้อการขายจะใช้ไฟฟ้าพลังงานสิ่งที่ประดิษฐ์มา ปัญญาประดิษฐ์ ความเจริญรุ่งเรืองก็นำมาซึ่งความสบายก็เกิดตั้งค่าเงินตั้งค่าสิ่งแลกเปลี่ยนเขาเรียกว่าเงินนี่แหละไปซื้อมาซึ่งไม่ใช่เป็นของฟรีนะส่วนของฟรีก็คือพลังงานแดดแสงอาทิตย์ มา ใช้ หรือเทคโนโลยีปัจจุบันก็ใช้เก็บพลังแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าได้เขาเรียกว่าโซลาร์เซลล์บ้างพลังงานกังหันน้ำพลังงานลมบ้าง เอามาใช้แล้วแต่ ปัญญามนุษย์ที่จะผลิตให้มาโดยที่เอามาใช้กันฟรีๆก็มี วิวัฒนาการมาให้ประหยัด ในตรงนี้ แต่ ต่อไปเขาบอกว่าต่อไปอากาศก็ต้องจะซื้อแล้วนะอากาศ อากาศที่บริสุทธิ์ต้องซื้อตามเมืองหลวง ตาม เมืองที่มีสาร ไอฝุ่น ค่าอะไรต่างๆก็ต้องใส่ ครอบหน้ากากปิดใบหน้ากันฝุ่นกัน ลม หรือกันสารพิษ ในเมืองเมืองหลวง หรือแหล่งที่ ผลิตอากาศอุโรงงานอุตสาหกรรมสารเคมีนะแต่ว่าถ้าเราไปอยู่ ในชนบท ห่างไกลความเจริญ ธรรมชาติยังไม่โดนทำลายป่าไม้ยังไม่โดนโค่นเนี่ยก็จะมีอากาศที่บริสุทธิ์สดใส มีพลังงานฟรีๆใช้อยู่สังเกตดู จากอดีตมาถึงปัจจุบันความเจริญทางด้านเทคโนโลยีวิวัฒนาการขึ้น มลภาวะ ก็จะเป็นพิษมากขึ้นสมัยก่อนไม่ค่อยมีมลภาวะเป็นพิษไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมอากาศก็เลยบริสุทธิ์สดชื่นมาสมัยนี้โอ้โหแม้แต่ อากาศบริสุทธิ์ เริ่ม จะเป็นพิษเริ่มอากาศบริสุทธิ์เริ่มจะไม่มีแล้วก็ต้องซื้ออากาศกัน เขาเรียกว่าความเจริญทางด้าน เทคโนโลยีเจริญแต่ความเจริญทางด้านจิตใจก็ลดลงไปมันสวนทางกันเลยนะ ระหว่างวัตถุนิยม กับทางด้านจิตใจเป็นผลสืบเนื่องมาด้วย ต่อไปพุทธศาสนาก็จะเสื่อมลงตามกาลเวลา มีแต่สิ่งที่อำนวยความสะดวกสบายให้กับกิเลสก็เลยไม่ได้ฝึกฝนในตรงนี้ เพราะฉะนั้นกิเลสมันได้รับความสบายจากเครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆอย่างไปกดแอร์เปิดทีวีเปิดพัดลมเนี่ย แต่ก่อนต้องเดินไปอย่างนี้กดคลิกเดียวได้กดคลิกเดียวได้ สั่งอาหารสั่ง เบิกเงินจ่ายเงินซื้อสินค้าอยู่ที่บ้านเฉยๆไม่ต้องเดินไปไม่ต้องไป ใช้ปากสั่งกดในมือถือ อีกสักครู่แก๊ปมาส่งแก๊ปมาส่งจ่ายเงินทางมือถือ กินข้าวทางมือถือดูหนังทางมือถือซื้อหนังทางมือถือ เปิดพัดลมก็กดรีโมท ต่อไปก็จะมีหุ่นยนต์อำนวยความสะดวกคนก็ไม่ต้องไปไหน ไม่ต้องได้ออกกำลังกายนั่งอยู่เฉยๆก็มีคนทำให้เนี่ยมันก็เพิ่ม ร่างกายก็ไม่ขยับ ได้ทั้ง ความสะดวกสบายบำรุงบำเรอกิเลสร่างกายไม่ขยับก็เป็นโรคเป็นภัย ก็เสื่อมลงไปเรื่อยๆเสื่อมลงไปเรื่อยๆ ตามเหตุปัจจัยแห่งกาลเวลา ฟังธรรม เวลาเรามาฟังธรรมแล้วจิตใจเราไม่มีสมาธิ เพราะ มัวแต่ไปเที่ยว ไป คิดเพ้อมโนไปถึง สิ่งต่างๆที่เราคิดเขาเรียกว่าอะไรจิตไวกว่าแสงจิตไวกว่าแสง ยังไง แสงมันเดินทางหนึ่งปีแสงมันเดินทางโอ้โหเร็วมากเลย แต่ว่าจิตไวกว่านั้นแค่คิดก็ไปถึงแล้วในขณะที่แสงยัง ไปไม่ถึงเนี่ยเขาเรียกว่าจิตไวกว่าแสง มันยากที่จะควบคุมจิตใจไม่ให้ ไปคิดโน่นคิดนี่แต่ผู้มีสติสมาธิ จะเป็นผู้ประเสริฐ สามารถควบคุมจิตใจได้ไม่ให้วอกแวกมีสมาธิจะเรียนหนังสือก็เรียนได้ดีเพราะ
ก็หมดเวลาไปเสียก่อนนะวันนี้นะเจอกันใหม่ตอนหน้านะค่อยมาต่อกันอีกที ก็เอวังไปก่อนในกาลนี้เจริญธรรมสำนึกดีญาติโยม